บทเรียนชีวิต1โกรินโธตอนที่40 การจัดการต่อการใช้เสรีภาพในทางที่ผิดตอนที่3 ข้อพระคัมภีร์1โกรินโธบทที่6ข้อ13ถึงข้อ20 ปัญหาสองกลุ่ม ในขณะที่เปาโลกำลังเขียนจดหมายฉบับนี้อยู่นั้น เขาต้องมีการใคร่ครวญอย่างแน่นอนถึงการเรียงลำดับก่อนหลัง ว่าควรจะจัดการกับปัญหาต่างๆท่ามกลางผู้เชื่อที่เมืองโกรินโธอย่างไร การเรียงลำดับซึ่งเปาโลได้จัดการกับปัญหาต่างๆนั้น ไม่ได้กระทำอย่างสะเพร่าหรือไม่มีความหมาย ในทางกลับกันการเรียงลำดับนั้นเต็มไปด้วยความหมายอย่างยิ่ง ประการแรกเปาโลจัดการกับกิเลสและความมุ่งมา่ปรารถนาฝ่ายจิต ประการที่2จัดการกับราคะตัณหาฝ่ายเนื้อหนัง ประการที่3จัดการกับการเรียกร้องสิทธิ์ และประการที่4จัดการกับการใช้เสรีภาพของมนุษย์ในทางที่ผิด ในเรื่องของการกินและการสมรสที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้ เราจะมองเห็นว่าในบทที่7เปาโลกล่าวต่อไปถึงเรื่องของการจัดการชีวิตสมรส และในบทที่8 9 และ 10 กล่าวถึงเรื่องของการจัดการกับการกินของที่บูชารูปเคารพ และการจัดการทั้ง6อย่างนี้ถือเป็นหนึ่งกลุ่ม ทุกๆเรื่องในกลุ่มนี้ล้วนเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิต จิต เนื้อหนัง สิทธิ เสรีภาพ การสมรส และการกิน ล้วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตมนุษย์ ในบทที่ 11 ถึง 16 เปาโลจัดการกับ 5 ปัญหาที่เหลือ ในบทที่ 11 เขาจัดการกับการคลุมศีรษะ และอาหารค่ำขององค์พระผู้เป็นเจ้า การคลุมศีรษะเกี่ยวข้องกับพระคริสต์ผู้เป็นศีรษะ ส่วนอาหารค่ำขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น เกี่ยวข้องกับคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระคริสต์ ในบทที่ 12 13 และ 14 เปาโลจัดการกับของประทานฝ่ายวิญญาณ ในบทที่ 15 เขากล่าวถึงหลักธรรมของการเป็นขึ้น และในบทที่ 16 เขาก็กล่าวถึงเรื่องสุดท้าย ซึ่งก็คือเรื่องของการรวบรวมของถวาย 5 เรื่องนี้ถือเป็นกลุ่มที่2 และเกี่ยวข้องกับเรื่องราวฝ่ายวิญญาณที่เกี่ยวกับการบริหารปกครองของพระเจ้า เรายิ่งใคร่ครวญถึงการเรียงลำดับที่เปาโลใช้จัดการกับปัญหาต่างๆในหนังสือจดหมายฉบับนี้ เราก็ยิ่งตระหนักถึงความหมายของลำดับนี้ เราจะมองเห็นว่าปัญหา 6 ประการแรก เป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตมนุษย์ ส่วน 5 ประการสุดท้าย เป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวฝ่ายวิญญาณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของพระเจ้าบนแผ่นดินโลก วิธีการหนึ่งที่ใช้ศึกษา1โกรินโธคือการสืบค้นลำดับของปัญหา 11 ประการที่ได้ถูกจัดการในหนังสือเล่มนี้ นี่ไม่ใช่เพียงแค่การศึกษาพระคัมภีร์ตามตัวอักษรสีดำบนกระดาษสีขาวเท่านั้น แต่จำต้องมองเห็นแสงสว่างซึ่งจะนำชีวิตเข้ามา เมื่อเรามองเห็นแสงสว่างในพระคำและต้อนรับชีวิต เราก็จะเติบโต ถือเทศกาลในบทที่ 5-6 เปาโลจัดการกับเรื่องของความบาปที่หยาบช้า การเรียกร้องสิทธิ์และการใช้เสรีภาพของมนุษย์ในทางที่ผิด แต่ในขณะที่เขาจัดการกับเรื่องราวเหล่านี้ เขาได้ใช้สำนวนและถ้อยคำที่ดีเลิศบางอย่าง มานำเสนอเรื่องราวต่างๆ ซึ่งไม่เหมือนกับที่อื่นในพันธสัญญาใหม่ ยกตัวอย่างเช่น ในบทที่ 5 ข้อ 8 เปาโลกล่าวว่า เหตุฉะนั้นให้เราทั้งหลายถือเทศกาลนี้ เราได้มองเห็นไปแล้วว่าเทศกาลนี้ชี้ถึงเทศกาลขนมปังไร้เชื้อ ซึ่งเป็นการสานต่อของเทศกาลปัสคา ในเล็บเอ็กโซโดบทที่ 12 ข้อ 15 ถึงข้อ 20 เทศกาลนี้มีระยะเวลา 7 วัน เป็นช่วงเวลาที่ครบถ้วน ซึ่งเป็นเครื่องหมายเล็งถึงช่วงเวลาทั้งหมดในชีวิตคริสเตียนของเรา นับจากวันที่เรากลับใจจนถึงวันที่ถูกรับขึ้นไป กรณีนี้บ่งชี้ว่าตลอดชีวิตคริสเตียนนั้น ควรจะเป็นเทศกาลเลี้ยงเช่นนี้คือรับสุขพระคริสต์เป็นงานเลี้ยงของเรา ถึงแม้การถือเทศกาลขนมปังไร้เชื้อจะเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง แต่คริสเตียนส่วนใหญ่กลับให้ความสนใจต่อถ้อยคำของเปาโลเกี่ยวกับเรื่องนี้น้อยมาก พวกเขาใจจดใจจ่อต่อคำกำชับของเปาโลที่บอกให้ภรรยานอบน้อมต่อสามีของเธอ และให้สามีรักภรรยาของพวกเขา ทัศนคติเหล่านี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในความเข้าใจฝ่ายธรรมชาติทั้งของผู้เชื่อและผู้ที่ไม่เชื่อไปแล้ว ชาวจีนเริ่มต้นมีภาคปฏิบัติในเรื่องราวเหล่านี้ตั้งแต่เมื่อหลายพันปีที่แล้ว หากท่านนำพระคัมภีร์มาสอนชาวจีนที่มีจริยธรรมว่าภรรยาควรนอบน้อมต่อสามี และสามีควรรักภรรยาของตน พวกเขาก็อาจจะบอกกับท่านว่าพวกเขารู้เรื่องเหล่านี้แล้ว และก็มีภาคปฏิบัติเช่นนี้ด้วย ถึงแม้คริสเตียนจะให้ความสนใจต่อข้อพระคัมภีร์ที่เกี่ยวกับการนอบน้อมและความรัก แต่จะมีใครบ้างที่ให้ความสนใจอย่างเพียงพอต่อถ้อยคำของเปาโลเกี่ยวกับการถือเทศกาล บรรดาศาสนาจารย์ในโรงเรียนหรือวิทยาลัยสอนพระคัมภีร์ได้สอนนักเรียนของพวกเขาบ้างหรือไม่ว่าการถือเทศกาลนั้นหมายความว่าอะไร และจะถือเทศกาลนี้กันอย่างไร ข้าพเจ้าสงสัยว่าจะมีศาสนาจารย์สักคนไหมที่สอนนักเรียนของตนเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ นอกจากนั้นข้าพเจ้ายังสงสัยว่ามีใครบ้างที่เคยบอกกับท่านว่าการที่ร่างกายของท่านเป็นอวัยวะของพระคริสต์ การที่ท่านได้เข้าสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้าจนกลายเป็นวิญญาณเดียว หรือการที่ร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นหมายความว่าอย่างไร ช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่ผู้เชื่อในทุกวันนี้ถูกทำให้เบี่ยงเบนไปจากเรื่องที่สำคัญเหล่านี้ อิทธิพลของภูมิหลังฝ่ายศาสนาของเราก็ได้มาขัดขวางเราเช่นกัน ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่เราจะต้องเข้าสู่1โกรินโธบทที่ 6 ข้อ 15 ข้อ 17 และข้อ 19 เราต้องไม่ละเลยข้อพระคัมภีร์เหล่านี้อีกต่อไป ข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ถือเป็นข้อพระคัมภีร์ที่ลึกซึ้งที่สุดในพระคัมภีร์เลยทีเดียว แจกปันชีวิตให้แก่ร่างกายที่ต้องตายของเรา ในบทที่ 6 ข้อ 13 ถึงข้อ 14 เปาโลกล่าวว่า อาหารมีไว้สำหรับท้อง และท้องก็มีไว้สำหรับอาหาร แต่พระเจ้าจะทำให้ทั้งท้องและอาหารสูญไป แต่ร่างกายนั้นไม่ได้มีไว้สำหรับการล่วงประเวณี แต่มีไว้สำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า และองค์พระผู้เป็นเจ้ามีไว้สำหรับร่างกาย พระเจ้าได้ทรงให้องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นขึ้นมาใหม่ และพระองค์จะทรงให้เราทั้งหลายเป็นขึ้นมาใหม่ โดยฤทธิเดชของพระองค์ ร่างกายของเราถูกเนรมิตสร้างขึ้นมาสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า และองค์พระผู้เป็นเจ้าก็มีไว้สำหรับร่างกายของเรา พระเจ้าได้ทรงให้พระวรกายขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นขึ้นมา และร่างกายของเราก็จะมีส่วนในกายอันสง่าราศีขององค์พระผู้เป็นเจ้าในการเป็นขึ้น ในวงเล็บฟิลิปปอยบทที่3ข้อ21 และจะเป็นขึ้นในความไม่เสื่อมสลาย นี่ก็คือการไถ่ที่มีต่อร่างกายของเรา กิจการบทที่2ข้อ24ได้พูดถึงพระคริสต์ผู้เป็นขึ้นโดยกล่าวว่า แต่พระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้น หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานแห่งความตาย เพราะความตายไม่อาจกักขังพระองค์ไว้ได้ โรมบทที่6ข้อ9กล่าวว่า ในเมื่อพระคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตายแล้วก็จะไม่ตายอีก ความตายก็ไม่เป็นนายควบคุมพระองค์อีกต่อไป แต่ใน2โกรินโธบทที่4ข้อ14 เปาโลกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า พระองค์ผู้ทรงให้องค์พระเยซูเจ้าเป็นขึ้นมานั้น ก็จะทรงให้เราเป็นขึ้นมาด้วย ด้วยเรารู้ว่าพระองค์ผู้ทรงให้องค์พระเยซูเจ้าเป็นขึ้นมาใหม่ ก็ทรงโปรดให้เราเป็นขึ้นมากับพระเยซู และจะทรงให้เรายืนอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ พร้อมกับท่านทั้งหลาย นอกจากนั้นในโยฮันบทที่6ข้อ39ถึงข้อ40 องค์พระเยซูเจ้าก็ยังทรงสัญญาว่า พระองค์จะทรงให้เราเป็นขึ้นมาในวันที่สุด กระทั่งทุกวันนี้พระวิญญาณของพระคริสต์ผู้เป็นขึ้น ก็ได้ประทานชีวิตให้แก่ร่างกายของเรา ในเล็บโรมบทที่8ข้อ11 ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ร่างกายของเราเป็นอวัยวะของพระคริสต์ ในเล็บ1โกรินโธบทที่6ข้อ15 และวิหารของพระเจ้า ซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอาศัยอยู่ ในเล็บข้อ19 หากเราต้องการที่จะเข้าใจว่าวันนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีไว้สำหรับร่างกายของเราอย่างไร และในอนาคตพระเจ้าจะทรงให้ร่างกายของเราเป็นขึ้นมาอย่างไร เราก็จำเป็นต้องเข้าใจโรมบทที่8ข้อ11 ข้อนี้กล่าวว่า แต่ถ้าพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตาย อาศัยอยู่ในท่าน พระองค์ผู้ทรงให้พระคริสต์เยซูเป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตายนั้น จะทรงประทานชีวิตให้กายที่ต้องตายของท่านด้วย โดยพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงอาศัยอยู่ในท่าน นี่เป็นหนึ่งในข้อพระคัมภีร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในข้อนี้เรามองเห็นว่าชีวิตได้ถูกแจกปันให้แก่ร่างกายที่ต้องตายของเรา โดยผ่านพระวิญญาณที่อาศัยอยู่ภายในของพระเจ้า ผู้ทรงให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตาย กรณีนี้สามารถเป็นประสบการณ์ในปัจจุบันของบรรดาผู้ที่แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า หากท่านแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง บางสิ่งที่อัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นภายในท่าน พระวิญญาณของพระเจ้าผู้ทรงเป็นขึ้น จะทรงนำชีวิตแจกปันเข้าสู่ร่างกายของท่าน เราอาจจะใช้กระแสไฟฟ้ามาเป็นภาพบรรยายถึงการแจกปันของชีวิตนี้ อันที่จริงแล้ว กระแสไฟฟ้าก็คือไฟฟ้าซึ่งเคลื่อนที่อยู่ หากท่านไปดูมิเตอร์ไฟฟ้าที่อยู่ในห้องประชุม ท่านก็จะตระหนักว่ากระแสไฟฟ้ากำลังถูกส่งถ่ายเข้าสู่อาคารนั้น ในขณะที่เราประชุมอยู่ในห้องประชุมเพื่ออธิษฐานและสามัคคีธรรมอยู่นั้น กระแสไฟฟ้าก็กำลังไหลเข้าสู่อาคารนั้น ในหลักการเดียวกัน กระแสไฟฟ้าฝ่ายสวรรค์ของชีวิตแห่งการเป็นขึ้นของพระคริสต์ก็กำลังหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายที่ต้องตายของเราอยู่ ในขณะที่เราแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าวันแล้ววันเล่า เราก็มีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่ากระแสไฟฟ้าอันศักดิ์สิทธิ์นี้กำลังหลั่งไหลอยู่ภายในเรา กระแสไฟฟ้านี้ก็คือชีวิตแห่งการเป็นขึ้นที่ได้ถูกแจกปันเข้าสู่ภายในเรา โดยผ่านพระวิญญาณผู้อาศัยอยู่ภายในนั่นเอง บ่อยครั้งในเวลาที่ร่างกายทางกายภาพของข้าพเจ้าอ่อนเพลีย ข้าพเจ้าก็มักจะมีประสบการณ์ต่อการส่งถ่ายนี้ มีหลายครั้งที่ข้าพเจ้าต้องพูดพระคำในขณะที่ร่างกายของข้าพเจ้าอ่อนเพลียมาก แต่ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังพูดอยู่นั้น พระวิญญาณนั้นก็ได้ซึมซาบเข้าสู่ภายในข้าพเจ้า และพระคริสต์ผู้เป็นขึ้นก็ทรงกลายเป็นการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิตของข้าพเจ้า ผลลัพธ์จึงทำให้วิญญาณของข้าพเจ้าได้รับการเพิ่มกำลัง และร่างกายที่อ่อนแอและเหน็ดเหนื่อยของข้าพเจ้าก็ได้ถูกชุบชีพ เข้าสนิทกับพระคริสต์อย่างอินทรียภาพ ในข้อ 15 เปาโลกล่าวว่า ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นอวัยวะของพระคริสต์ โปรดสังเกตว่าในที่นี้เปาโลไม่เพียงกล่าวว่าเราเป็นอวัยวะของพระคริสต์ แต่เขาเป่าประกาศว่าร่างกายของเราเป็นอวัยวะของพระคริสต์ หัวข้อของข้อพระคัมภีร์เหล่านี้คือการใช้เสรีภาพในทางที่ผิดในเรื่องของอาหารและร่างกาย ดังนั้นสิ่งที่เปาโลเป็นห่วงก็คือร่างกายของผู้เชื่อนั่นเอง เนื่องจากเราได้เข้าสนิทกับพระคริสต์อย่างอินทรียภาพ และเนื่องจากพระคริสต์ทรงอาศัยอยู่ในวิญญาณของเรา ในเล็บ2 ทิโมธีบทที่4ข้อ22 และประทับครองเรือนอยู่ในใจของเรา ในเล็บเอเฟโซบทที่3ข้อ17 ทั้งตัวของเราซึ่งครอบคลุมถึงร่างกายที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ จึงกลายเป็นอวัยวะของพระองค์ 1 โกรินโธบทที่6ข้อ17บ่งชี้ว่าเราได้เข้าสนิทกับพระคริสต์อย่างอินทรียภาพแล้ว การเป็นวิญญาณเดียวกันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือการเข้าสู่การเข้าสนิทที่เป็นอินทรียภาพกับพระองค์ คือการเข้าสนิทกับพระองค์อย่างเป็นอินทรียภาพ การเข้าสนิทที่เป็นอินทรียภาพนี้ทำให้ร่างกายของเราสามารถกลายเป็นอวัยวะของพระคริสต์ได้ พระคริสต์ทรงอาศัยอยู่ในวิญญาณของเรา และแผ่ขยายจากวิญญาณไปทั่วทั้งมนุษย์ภายใน ด้วยเหตุนี้จึงได้ประทับครองเรือนอยู่ในใจของเรา นอกจากนั้นตามโรมบทที่8ข้อ11พระองค์ทรงเสาะหาที่จะนำตัวของพระองค์แจกปันเป็นชีวิตจากมนุษย์ภายในเข้าสู่ร่างกายทางกายภาพของเรา เหตุฉะนั้นพระคริสต์จึงทรงแผ่ขยายจากวิญญาณไปสู่จิตและจากจิตไปสู่ร่างกาย เช่นนี้ร่างกายของเราจึงกลายเป็นอวัยวะของพระองค์ เรื่องนี้ทั้งลึกซึ้งลับลึกและเป็นนามธรรมมากแต่สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับถ้อยคำที่หนักแน่นใน1โกรินโธบทที่6ซึ่งได้เปิดเผยถึงเรื่องที่ลึกลับเช่นนี้ เราจำต้องขุดลึกลงไปในพระคำนี้นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ในบทที่6ข้อ17เปาโลกล่าวว่าแต่คนใดที่เข้าสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็กลายเป็นวิญญาณเดียวกันกับพระองค์ ข้าพเจ้าอยากจะเน้นอีกครั้งหนึ่งว่า กรณีนี้ชี้ถึงการเข้าสนิททางอินทรียภาพระหว่างผู้เชื่อกับองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยการเชื่อเข้าสู่พระองค์ ในเล็บโยฮันบทที่3ข้อ15ถึงข้อ16มีเพียงเมื่อเราอยู่ในวิญญาณของเราเท่านั้นจึงจะสามารถเข้าสนิทกับพระคริสต์ผู้เป็นขึ้นได้ เพราะวันนี้พระคริสต์ทรงเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต ในเล็บ1โกรินโธบทที่15ข้อ45และบัดนี้ก็สถิตอยู่ในวิญญาณของเรา ในเล็บ2ติโมเธียวบทที่4ข้อ22 3ด้านของความเที่ยงแท้หนึ่งเดียว เราได้มองเห็นไปแล้วว่าใน1โกรินโธบทที่6ข้อ15ข้อ17และข้อ19นั้น เปาโลกล่าวถึงเรื่องที่สำคัญ3เรื่องร่างกายของเราเป็นอวัยวะของพระคริสต์เราได้เข้าสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้าจนกลายเป็นวิญญาณเดียวกันกับพระองค์ และร่างกายของเราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในความเป็นจริงและในภาคปฏิบัติที่เป็นจริงนั้นทั้ง3เรื่องนี้ก็คือเรื่องเดียวกันกุญแจสำหรับทั้ง3เรื่องนี้ล้วนอยู่ในข้อ17นอกจากการเข้าสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้าในวิญญาณของเราแล้วก็เป็นไปไม่ได้เลยที่ร่างกายซึ่งเต็มไปด้วยความบาปและราคะตัณหาของเราจะกลายเป็นอวัยวะของพระคริสต์ได้ เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือถ้อยคำของเปาโลในบทที่6ข้อ14ซึ่งกล่าวว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงให้เราทั้งหลายเป็นขึ้นมาใหม่โดยฤทธิเดชของพระองค์ เราได้ชี้ให้เห็นไปแล้วว่ากระทั่งตอนนี้พระวิญญาณของพระคริสต์ผู้เป็นขึ้นที่อาศัยอยู่ในวิญญาณของเราก็ได้ประทานชีวิตให้แก่ร่างกายของเราด้วย การแจกปันแห่งชีวิตนี้ทำให้ร่างกายของเราเป็นอวัยวะของพระคริสต์และวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านเคยสงสัยไหมว่าร่างกายของเราจะสามารถกลายเป็นอวัยวะของพระคริสต์และวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อย่างไร กุญแจสำคัญก็คือพระวิญญาณที่อาศัยอยู่ภายในของพระคริสต์ผู้เป็นขึ้นที่ได้แจกปันชีวิตเข้าสู่ร่างกายที่ต้องตายของเรานั่นเอง เนื่องจากนี่คือกุญแจสำคัญ เราจึงต้องฝึกฝนและมีภาคปฏิบัติในการประสบการณ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ในฐานะที่เป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตที่อาศัยอยู่ในวิญญาณของเรา นี่ก็คือภาคปฏิบัติของการกลายเป็นวิญญาณเดียวกันกับองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเอง หากเราฝึกฝนตัวเราเองไปประสบการณ์และรับสุขเรื่องนี้แล้ว เราก็จะเปิดประตูให้องค์พระผู้เป็นเจ้านำชีวิตแจกปันเข้าสู่ร่างกายทางกายภาพของเรา จากนั้นร่างกายของเราก็จะเต็มไปด้วยชีวิตแห่งการเป็นขึ้นของพระคริสต์และกลายเป็นอวัยวะของพระคริสต์ เมื่อร่างกายของเรากลายเป็นอวัยวะของพระคริสต์ผู้อาศัยอยู่ภายใน ร่างกายของเราก็จะกลายเป็นวิหารที่ประทับของพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยอัตโนมัติ ดังนั้นในประสบการณ์ของเราที่มีต่อทั้ง3เรื่องนี้ คือร่างกายของเราเป็นอวัยวะของพระคริสต์ เราเป็นวิญญาณเดียวกันกับองค์พระผู้เป็นเจ้า และร่างกายของเราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ จึงเป็น3ด้านของความเที่ยงแท้หนึ่งเดียว วิธีที่เปาโลใช้จัดการกับปัญหาต่างๆท่ามกลางผู้เชื่อชาวโกรินโธนั้น ไม่ใช่วิธีที่ตื้นเขินและผิวเผิน ในทางตรงกันข้าม วิธีที่เขาใช้นั้นทั้งลึกซึ้งและล้ำลึก ขณะที่เปาโลจัดการกับปัญหาต่างๆ เขาได้นำเรากลับมาสู่นิมิตที่เป็นศูนย์กลางแห่งแผนการบริหารของพระเจ้า ซึ่งก็คือพระเจ้าตรีกภาพในฐานะที่เป็นพระวิญญาณผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง ที่ประทานชีวิตซึ่งอาศัยอยู่ในวิญญาณของเรา วันนี้พระวิญญาณนั้นก็คือพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอน ซึ่งอาศัยอยู่ในทั้งตัวของเรา ปัญหาทั้งหมดในท่ามกลางผู้เชื่อล้วนมีสาเหตุมาจากการขาดไปซึ่งประสบการณ์ที่มีต่อพระวิญญาณผู้อาศัยอยู่ภายในนี้ ข้าพเจ้าขอกล่าวอีกครั้งว่า การที่คริสเตียนทั้งหลายมีปัญหา ก็เนื่องมาจากพวกเขาขาดไปซึ่งประสบการณ์ที่มีต่อพระวิญญาณผู้ครอบคลุมสรรพสิ่งและประทานชีวิต ด้วยเหตุนี้เอง ในที่สุดเปาโลจึงนำเรากลับมาสู่พระวิญญาณนี้ที่อยู่ในวิญญาณของเรา ถวายสง่าราศีแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของเรา ในบทที่6ข้อ20เปาโลกล่าวว่า ด้วยว่าได้ทรงซื้อท่านทั้งหลายไว้แล้วด้วยราคาอันสูง เหตุฉะนั้นจงถวายสง่าราศีแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่าน หนทางที่จะถวายสง่าราศีแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของเรา คือการยอมให้พระเจ้าผู้อาศัยอยู่ภายใน1เล็บ1โยฮันบทที่4ข้อ13มายึดครองและซาบซ่านร่างกายของเรา เช่นนี้เราก็จะสำแดงพระองค์ด้วยร่างกายของเรา ขณะที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแผ่ขยายจากวิญญาณ ผ่านจิตและเข้าสู่ร่างกายของเรานั้น เราก็ได้ถวายสง่าราศีแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของเรา ดังนั้นการถวายสง่าราศีด้วยร่างกายของเรา ก็คือการให้ร่างกายของเราเป็นหนึ่งกับพระเจ้าตรีกภาพนั่นเอง นี่คือการเข้าใจถ้อยคำของเปาโลใน1โกรินโธบทที่6ข้อ20ตามนิมิตที่เป็นศูนย์กลางแห่งแผนการบริหารของพระเจ้า เราไม่ควรคิดว่าหนังสือ1โกรินโธเป็นหนังสือที่ตื้นเขินซึ่งมาจัดการกับปัญหาต่างๆในคริสตจักร จริงอยู่ที่ในหนังสือเล่มนี้เปาโลได้จัดการกับปัญหาต่างๆมากมายแต่ในเวลาเดียวกันเขาก็นำเรากลับมาสู่นิมิตที่เป็นศูนย์กลางแห่งแผนการบริหารของพระเจ้าด้วย เพราะเขาได้นำเรากลับมาสู่พระวิญญาณนั้นผู้เป็นการสำเร็จสุดยอดของพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอน หากท่านเข้าสู่ส่วนลึกของข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ ชีวิตการปฏิบัติและการปรนนิบัติในคริสตจักรของท่านก็จะมีการหันเปลี่ยนอย่างใหญ่หลวง มนุษย์ภายในของท่านและการดำเนินชีวิตคริสตจักรทั้งหมดของท่านก็จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ขอให้เราทุกคนล้วนนำข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ไปอธิษฐานจนกว่าภายในของเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ จบตอนที่ 40 การจัดการต่อการใช้เสรีภาพในทางที่ผิดตอนที่ 3 จากหนังสือบทเรียนชีวิต1โกรินโธโดยวิทเนส ลี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจหนังสือเล่มนี้กรุณาติดต่อโทรศัพท์ 02 746 5778 หรือ 02 746 5779 หรือ Line @Gospel Bookroom